โอ้สำหรับสาย Marvel Super Hero ห้ามพลาดนะครับสำหรับ Marvel Snap นะครับ เกมนี้เล่นเล่นเล่นไปไปมามาดันกลายเป็นจริงจังและเติมเงินเข้าไปซะแล้วซะนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันน่าสนใจยังไงมันสนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Marvel Snap นะครับผมก็เนี่ย Marvel Snap นะครับก็เป็นเกมการ์ดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ release มาได้ประมาณสักแบบอ่าน่าจะ สอง เดือนเดือน สอง เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นเกมการ์ดเกมหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยแบบพอดีช่วงที่หลังจากที่ผมผ่าตัดแล้วผมก็พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่จุที่ทำช่องด้วยด้วยด้วยกันอย่างเงี้ยพี่เสเล่นเกมด้วยด้วยกันอะไรเงี้ยพี่จุก็มาแนะนำเกมนี้นะ <laughs> แล้วผมก็ดันไปเล่นเล่นไปเล่นมาดันแบบโอ้เข้าไปลึกนะออกมาไม่ได้นะ <laughs> กลายเป็นว่าเป็นการเพิ่มหน่วยลงทุนก็ไปอีกซะแล้วนะสำหรับ Marvel Snap นะ Marvel Snap ก็เป็นเกมแบบ ที ซี จี นะเป็นแบบคล้ายๆเป็น Trading Card Game นะครับซึ่งกติกาการเล่นต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบไอ้ตรงไปตรงมาแล้วเกมหนึ่งมันแบบใช้ระยะเวลาในการเล่นไม่เยอะเลยนะครับก็ในแต่ละอันอย่างเงี้ยอย่างการ์ดในแต่แต่ละใบอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีคุณสมบัติของมันอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเราเห็นอย่างเงี้ยก็จะมีฮีโร่ของ Marvel ต่างๆมากมายหลายๆตัวเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีด้านซ้ายเนี่ยคือ Energy ที่ใช้นะเป็นพวกค่าร่ายนะทางขวาก็จะเป็นค่าพลังโจมตีนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแบบเฮ้ยแข่งกันชิงพื้นที่ สาม พื้นที่อย่างเงี้ยก็คือว่าถ้าเกิดพลังต่อสู้ของเราเนี่ยในในการชิงพื้นที่เนี่ยฝั่งไหนมากกว่าอย่างเงี้ยครับเราก็จะชนะไปนะเดี๋ยวเรามาดูgameplay คร่าวๆกันนะครับการทำ matchmaking ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเร็วมากเลยนะแบบมีคนเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับกลายเป็นว่าแล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าจัดพวก deck ต่างๆนะครับที่จะมาเล่นสู้กับฝั่งศัตรูแล้วก็ใช้กลยุทธ์ต่างๆ ได้นะครับเนี่ยเราจะเห็นมันจะมีบริเวณต่อสู้อยู่ทั้งหมดสามบริเวณ ซึ่งจะเปิด บริเวณต่างๆเนี่ยออกมาในช่วงระยะเวลาสาม turn นะครับหน้าที่ของเราก็คือเราทำมันก็ได้ให้แต้มเนี่ยมันออกมาได้มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะนี่อย่างเช่นอันแรกที่ผมมาเป็น Crimson Cosmos อย่างเงี้ยนะครับก็คือว่า มันก็จะบอกว่าการ์ดที่มีค่าร่ายหนึ่งของสามเนี่ยไม่สามารถลงในที่นี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะไม่สามารถลงลงการ์ดที่มีค่าร่ายหนึ่งของสามได้นะครับอันกลางบริเวณที่สองที่ออกมาเนี่ยคือ Murder World นะครับผมหลังจากหลังหลังจาก turn ที่สามจะทำลายการ์ดทุกใบที่นี่นะเราก็ย้ายไปที่อื่นนะครับนี่ผมย้าย Ant-Man ไปลงเรียบร้อยละนะครับ นี่ครับผมเปิดมาเป็น Ant-Man นะ เนี่ยแล้วแบบเวลาการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันแบบมันมีการลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆที่มันแบบเฮ้ยน่าน่าสนใจนะครับ นี่อันที่สามบอกมาแล้วนะครับนั่นคือ The Peak นั่นเอง The Peak คือแบบสลับพลังต่อสู้กับ Energy โหแบบนี้สบายเลยนะฮะ นะสลับพลังต่อสู้กับ Energy ออกจากกันนะ โอ้เดี๋ยวผมเอาไอ้เจ้าตัวนี้ใส่เข้าไปดีกว่านะฮะ Nightcrawler นะ Nightcrawler นี่มีความสามารถในการกระโดดข้ามเลนไปมาได้ ก็คือในหนึ่งอ่าในหนึ่งพื้นที่เนี่ยเราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะลงตัวที่เป็นอ่าฮีโร่เนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ตัวนั่นเอง ตายละเกมนี้ลำบากแล้วนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมเอาซาบูลงไปนะ ซาบูตัวนี้เป็นอ่าเป็นตัวที่โผล่มาใน Season Pass ด้วยนะครับ เจสสิก้าเจนนะตัวนี้ก็เก่งนะ เนี่ยซาบูมันก็จะลดพวกค่าร่ายต่างๆ แต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ผมก็เอาเจสสิก้าเจนลงตรงนี้นะ เอาเจสสิก้าเจนลงในนี้ดีกว่านะ แล้วก็เอาเจ้าตัวคาซ่า คาซ่าลงซ้ายได้ไหม ลงไม่ได้อีกนะ คาซ่ามัน energy มันน้อยกว่านะครับ นี่เอาคาซ่าลงไปเลยปุ๊บ เจสสิก้าเจนนะ เจสสิก้าเจนคุณสมบัติของเธอก็คือว่าถ้าเกิดสมมติตัวนี้ใน turn ถัดมาเนี่ยไม่ลงการ์ดในพื้นที่เดียวกันก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีกสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมค่าไล่ผมอ๋อมันโดนขยับเยอะโอ้ฝั่งโน้นนี่แบบว่าประกาศชัยชนะแล้วการ snap นี่คือการประกาศชัยชนะนะครับ แต่ผมมาลงอะไรดีเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยนะเกมนี้ โดนสลับ Energy หมดแล้วนี่แย่เลยนะฮะ ชึบนี่แพ้แล้วเกมนี้ นี่เจสสิก้าเจนมาเจอไอรอนแมนเข้าไป <laughs> พลังเพิ่มขึ้นมาสองเท่านะฮะ เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็มีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆในเกมนี้ที่แบบว่าสวยมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับสุดท้ายแล้วในสาม area มันก็จะเอาคะแนนมาเทียบกันนะครับเนี่ยอันนี้คือผมแพ้ก็คือว่าผมยึดได้แค่บริเวณเดียวนะครับ เนี่ยแล้วนี้เวลาเราผ่านแต่ละด่านอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีการแบบอัปเกรดพวกตัว เขาเรียกว่า วาเลนใช่ไหมแต่แต่ละตัวอย่างเงี้ยเราก็สามารถอัปเกรดพวกการ์ดพวกต่างๆ ให้แบบว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การ์ดแต่ละของเจ้าตัว ของเจ้าตัววาเลนแต่ละตัวเนี่ยเนี่ยอย่างโคลอสซัสอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะมีรูปแบบการ์ดที่แบบว่ามีหลายหลายแบบนะครับเนี่ย ก็เราก็สามารถเลือกได้นะ ก็คือ สองตัวนี้มันคือตัวเดียวกัน แต่ว่ามันเอามาแสดงในรูปแบบที่แตกต่างกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว gameplay เนี่ยก็เรียกได้ว่าสนุกมากทีเดียวแบบว่าแป๊บเกมนึงเนี่ยอย่างที่เล่นไปเมื่อตะกี้แบบประมาณประมาณสักสองสามนาทีก็เล่นจบแล้วนะครับ ถือว่าไม่นานทีเดียวนะครับ เนี่ย deck ผมก็จะเป็น deck ที่เรียกว่าซาบูซูนะ <laughs> ซาบูซูก็คือแบบว่าซาบูมันจะมีความสามารถในการแบบลดพวกค่าร่ายพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สนุกดีนะ ก็จะเน้นแบบใช้ทักษะไหวไหวพริบการอ่าการอะไรนะ <laughs> การการอ่าการตี poker face การหลอกลวงคู่ต่อสู้อะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ยอ่าพื้นที่ซ้ายสุดใช่ไหมครับ ก็เอฟเฟกต่อเนื่องจะมีผล สอง เท่าอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเอฟเฟกต่อเนื่องนะนี่จะมีผลเพิ่มสอง สองเท่า แล้วก็หาตัวที่มีเอฟเฟกต่อเนื่องเอฟเฟกต่อเนื่องก็คือที่แบบว่ามีผลกระทบกับเกมอย่างเงี้ยอย่าง field ด้านซ้ายเนี่ยถ้าถ้าผมเอาเจ้าซาบูไปลงเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต่อเนื่องที่ชื่อว่าการ์ดที่อ่ามันจะลดค่าร่ายของการ์ดที่อ่ามีการใช้สี energy นะใน deck ผมก็จะมีตัวที่ใช้สี energy หลายตัวแบบ Moon Girl อย่างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยหลายตัวนะครับ นี่เดี๋ยวผมลงช่องกลางแล้วเดี๋ยวผมจะเอาซาบูไปออกช่องซ้ายประกาศชัยชนะไปเลยก็แล้วกัน <laughs> นี่เราสามารถกด snap เพื่อประกาศชัยชนะได้ได้เลยนะครับ ก็ทำให้แบบเราได้ไอ้เจ้าตัวเจ้าตัว cube ที่มากขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาซาบูลงช่องซ้ายแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์อันเนี้ยสองเท่าเลยนะถ้าจะเป็นการลดค่าร่ายของตัวฮีโร่ที่มี Energy สี่ ได้ถึง สอง ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะลดค่าไล่ของเจ้าตัวเจสสิก้าโจนส์กับมูนเกิลเนี่ยนะครับสองตัวนี้ให้มันเหลือหนึ่งได้เลยนะครับ เนี่ยครับซาบูปุ๊บนี่เหลือเหลือหนึ่งเห็นไหมฮะ ถูกมากเลยในประกาศชัยชนะคืนนะ <laughs> ต่างคนต่างประกาศชัยชนะนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมก็เอานี่ลงมาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ลงกลางนะครับ ก็ Mister Fantastic เนี่ยมีความสามารถในการที่จะอ่าเพิ่ม อ่าตัวค่าในการยึดพื้นที่ที่กล่องซ้ายซ้ายขวาได้ด้วยนะครับยอนดูมาละ ยอนดูมานะครับ ผมให้เจ้าตัวเนี่ยมูนเกิลเนี่ยโคลนการ์ดของออกมาก่อนนะครับ แล้วมันก็จะโคลนตัวที่เป็นแบบ mana หนึ่งไอตัว Energy หนึ่งมาให้เราด้วยนะ นี่ครับผม นี่ผมก็จะเนี่ยเห็นไหมลดค่าร่ายจาก สี่ เหลือ หนึ่ง เลยผมประกาศชัยชนะไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะเอา ใน turn หกไม่สามารถลงการ์ดที่ได้ก็เอานี่ลงไป สาม ตัวเลยก็แล้วกันนะฮะ นี่ใช้ mana แค่ หนึ่ง เท่านั้น Energy หนึ่ง นะครับเท่านั้นเองนะ นี่ฮะลงไปแล้ว สาม ตัวนะ ด้านขวาเนี่ยเราก็จะได้เปรียบเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยปุ๊บนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคาซ่านี่ก็จะเป็นตัวที่สามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวที่มีพลังโจมตีหนึ่งทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยฮะฝั่งนู้นเขาประกาศชัยชนะมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางฝั่งผมก็ถือว่าได้เปรียบมากทีเดียวนะครับ เอ่อเอาไงดีเนี่ยใส่ Ant-Man ไปดีไหม จริงๆเนี่ยเราสามารถใส่เจ้าตัว White Tiger มาแล้วก็เรียกเสือไปทางฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับเนี่ยปุ๊บ White Tiger มันจะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่า turn ที่หกเขาไม่ให้ลงแล้วนะ เราก็ลงได้แค่ช่องเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาโอดีนใส่เป้งเข้าไปในช่องนี้เลยก็แล้วกันนะครับ เอฟเฟกต์ต่อเนื่องคูณสองนะ เนี่ยผมน่าจะผมน่าจะชนะได้แล้วนะเนี่ยเจสสิก้าเจนพอผ่านเวลาผ่านไปมันก็แล้วเราไม่ลงการ์ดในพื้นที่เดียวเดียวกันใน turn นั้นนะก็จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะฮะ โอเค เกมนี้ชนะนะครับ ตึงตึงเห็นไหมเกมมันเร็วแล้ว เกมมันเร็วแล้วมันแบบมันเล่นแบบอ่า เรียกได้ว่าแบบใช้เวลาน้อยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาในการทำ deck เนี่ยก็ถือว่าแบบไอ้รวดเร็วใช้การ์ดไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ตัวการ์ดเองก็จะมีระบบในเรื่องเกี่ยวกับแบบพวกการอัปเกรดต่างๆนะครับ คือสำหรับอันนี้ผมก็เล่นมาเป็นสายฟรีมาได้วันหนึ่งละนะครับ ก็เราสามารถที่จะแบบทำการอัปเกรดการ์ดใช่ไหมครับเนี่ยพอเราอัปเกรดการ์ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบว่า อ่า ทำการปลดล็อกการ์ดได้มากขึ้น อันนี้คือขนาดว่าเล่นเป็นแบบสายสายฟรีแรกๆมาก็คือแบบว่าเฮ้ยมีการให้ unlock ได้ได้เยอะเลยจนกระทั่งผมตัดสินใจซื้อ Season Pass อันนี้นะครับ Season Pass นี่ก็ถือว่าแบบว่าเป็นเนี่ยครับผม Savage Land นะ อันนี้แบบเป็น Battle Pass นะครับ ก็ซื้อมาในแพ็คนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะแบบปลดล็อกการ์ดได้มากมาย มีรางวัล มีของอะไรต่างๆ มากมาย ถือว่าคุ้มค่าอยู่ทีเดียวนะครับ แล้วก็แบบมี deck ให้เราเลือกในการที่จะเล่นแบบอุ้ยหลากหลายมากเลยนะ เนี่ยเวลาแล้วมันก็จะมีการที่แบบเวลาที่เราอัปเกรดการ์ดแต่แต่ละใบเนี่ย มันก็จะมีพวกค่าตรงนี้ครับ เป็นตัวที่แบบเราสามารถปลดล็อกพวกการ์ดต่างๆ ได้มากขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็การ์ดแต่ละใบที่ได้มาเนี่ยโหเรียกได้ว่าแบบเอามาเอามาเล่นใน deck ได้ในรูปแบบที่หลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นอีกสักเกมก็แล้วกันนะครับสำหรับตัว Marvel Snap นะ สนุกมากนะครับ ก็รูปกัปตันอเมริกาที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยคือผมซื้อแพ็คราคาเก้าสิบเก้า บาท โอ้กลายเป็นสายลงทุนใน Marvel Snap เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็อันนี้คือทางซ้ายเหรอ New d a v e l i a นะ การ์ดที่อยู่ที่นี่ทุกใบจะมีพลังต่อสู้บวกห้านะครับ ลงกลางไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวด้านซ้ายเราเราค่อยลงนะฮะ นี่แล้วก็ซาบูกด snap ไปเลยนะครับ กด snap อันนี้ก็แบบคล้ายๆกับว่าประกาศชัยชนะทำให้เราได้รางวัลที่เป็นเจ้าตัว cube ที่มากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอซาบูนะ เอาซาบูเนี่ยลงไปเลยนะฮะ เนี่ยซาบูจะลดค่าร่ายของเจ้าตัว วาเลนทั้งหมดที่มี Energy ค่าร่ายสี่นะครับ ก็จะแบบว่าเนี่ยลดค่าร่ายลงไปแทบจะครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะมาแล้ว แต่เห็นไหมมันกลายเป็นว่าเราใช้ Energy แค่สองแต่เราสามารถที่จะแบบ อ๋อเอานี่มาดีดีไหมเนี่ย โคลนมาก่อนดีไหมโคลนหน่อยแล้วกันเนาะ เราเอานี่มาตรงนี้การ์ดแรกที่ลงจะถูกทำลายนะ เราลงตรงกลางแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็เอา White Queen เนี่ยวางไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำการโคลนการ์ดที่อยู่ในมือเราทั้งหมดออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ วอร์เมีย นี่ Moon Girl มาแล้วนะครับปึ๊บนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Marvel Snap นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้ามีตัว deck ที่น่าสนใจอันไหน เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นมือใหม่มากๆนะ ก็เพื่อนๆมีคำแนะนำตรงไหนสามารถที่จะแนะนำกันได้เลยสำหรับ Marvel Snap นะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย